สวัสดีครับ YouTube แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กับในบ้านขยะของเรานะกำลังถึงไม่ว่าบ้านจะดีแค่ไหนเราก็ยังเรียกบ้านขยะต่อไปนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นี่ไม่มีอะไรนะครับ วันนี้นี่เอ่ออยากจะมาเล่าเรื่อง story ของเจ้านี่นี่ที่นอนอยู่ตรงนี้เห็นไหม story ของเจ้าหมาแบ็ค ว่าไงแบ็คโอ้โหวันนี้อารมณ์ไม่ดีละแบ็คอืมหลายต่อหลายคนนี่ก็คงจะเคยเห็นไอ้แบ็คกันไปแล้วนะฮะเจ้าหมาดำที่อยู่ประจำบ้านขยะนะครับนะแต่ก็อยากจะบอกว่าไอ้เจ้าแบ็คเนี่ยมันเคยมีเบื้องหลังอันน่าโศกเศร้าอยู่ <laughs> เรียกได้ว่าเป็นคนมีประวัตินะเป็นเป็นหมาที่มีประวัตินะฮะก็คือ ต้อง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 กล่าวไปถึงตอนช่วงประมาณสามปีที่แล้วนะครับที่ที่ผมเพิ่งมาอยู่ที่บ้านหลังนี้นะเนี่ยที่ผมเพิ่งมาอยู่บ้านหลังนี้เนี่ย ผมอยากจะบอกว่าไอ้แบ็คเนี่ยมันเป็นหมาที่แบบว่า มันไม่ได้อยู่ในบ้านอย่างนี้นะทุกคนเจ้าตัวเนี้มันไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้นะ คือแบ็คเนี่ยมันเป็นหมาที่แบบว่าเคยเป็นเคยเป็นส่วนหนึ่งของบ้านหลังนี้มาก่อนแต่ว่าด้วยเหตุอะไรสักอย่างเนี่ยมันไปกัดแมวเจ้าของบ้านหลังเก่าเขานะฮะและทีนี้เจ้าของบ้านหลังเก่าเนี่ยก็ไล่มันออกไปเลยนะครับไล่มันออกไปจำไม่ผิดเนี่ยที่ผมได้ยินมาก็คือเออเจ้าของบ้านนี่ไล่ไล่มันแล้วก็เกลียดเกลียดมันมากๆเลยนะฮะเกลียดเกลียดไอ้เจ้าแบ็คตัวนี้เนี่ยนะครับแล้วก็เลยไล่มันออกไปทีนี้เนี่ยเออบ้านบ้านตำรวจข้างๆเนี่ยครับบ้านบ้านตำรวจข้างหน้าเราเนี่ยฮะเขาก็ทำการสร้างบ้านให้มันนะครับมันมันก็มีบ้านมันก็มีบ้านเป็นแบบบ้านเล็กๆของมันนะเป็นบ้านของหมาแบล็กนะครับไม่รู้ว่าคนอื่นเคยเห็นหรือเปล่านะครับแต่ว่าเมื่อเมื่อสมัยก่อนเนี่ยคลิปเก่าๆเนี่ยจะมีแบบว่าเป็นบ้านโง่ๆตั้งอยู่บริเวณขอบแถวๆตรงนั้นน่ะนั่นน่ะตรงตรงตรงมุมตรงนั้นน่ะเนี่ยตรงมุมตรงนั้นแหละนะครับแล้วมุมที่มีเอ่อที่มีที่มีหญ้าตรงนั้นแหละฮะนะครับจะเป็นบ้านแบล็กเก่าๆแล้วก็ เขาสร้างเอาไว้ให้แบ็คมันอยู่นะครับแล้วก็พวกน้ำอาหารเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของพวกตำรวจแล้วก็บ้านข้างๆเนี่ยก็ช่วยเหลือนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นหมาที่ถูกทิ้งมานานมากเลยนะถูกทิ้งมาเป็นปีๆเลยนะให้แบบนอนนอกบ้านห้ามเข้าบ้านเลยนะคือคือห้ามเข้าบ้านจนมันมันแบบมันกลัวมากมันอยู่ได้แค่หน้าบ้านอ่ะเพราะว่าเพราะถ้าเข้ามาแล้วจะจะรู้ว่าโดนตีโดนไล่นะมันก็เลยต้องอยู่แต่หน้าบ้านแต่ทีเนี้ยช่วงประมาณเอ่อประมาณสักปีกว่าๆให้หลังเนี่ยคือบ้านหลังนี้นี่ได้ทำการเอ่อทำความสะอาดครั้งใหญ่ผมจำได้นะฮะทำความสะอาดครั้งใหญ่แล้วก็เหมือนกับว่าไอ้แบ็คนี่มัน มันเริ่มจะแอบแอบเข้ามาในบ้านนะฮะเพราะว่าตอนนั้นมันมันก็อยากให้เข้ามาอยู่นะคือมันอยู่ข้างนอกแล้วก็ช่วงเวลาบางทีแบบฝนตกคือแบ็คเนี่ยเป็นหมาที่กลัวฝนมากครับเป็นหมาที่กลัวฝนมากเรียกได้ว่าเอ่อช่วงกลางวันอะไรนี่ก็ปกติดีพอฝนตกนี่โอ้โหแบบรีบวิ่งพรวดเข้าไปในบ้านเลยนะเหมือนแบบรู้ตัวนะครับคือเป็นเป็นหมาที่กลัวฝนมากๆเลยนะครับแล้วต้องมีแบบว่ามีคนอยู่ตลอดยิ่งวันไหนนี่ฟ้าร้องฟ้าผ่านี่โอ้โหจะเป็นจะตายให้ได้เลยหมาตัวนี้นะบางทีนี่จะวิ่งเข้ามาในห้องผมด้วยซ้ำนะฮะก็นั่นแหละครับพอหลังจากที่ทำการเอ่อทำความสะอาดบ้านนะครับทำความสะอาดบ้านรอบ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 ใหญ่เลยบางที่แบบว่าเคลียร์ของอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ไอ้แบ็คมันก็เริ่มเข้ามาอยู่นะครับแต่แต่ว่ามันก็คงยังไม่กล้าเข้ามาในบ้านอยู่ดีนะฮะไม่กล้าเข้ามาในบ้านเพราะว่าตอนนั้นนี่เจ้าของบ้านเก่ายังอยู่นะครับพอมันเข้ามาปุ๊บนี่โอ้โห โดนตีอะไรกระจายเลยนะครับเพราะว่ามันมันยังคงติดแบ็คลิสต์อยู่นะครับแต่ว่าให้เข้ามาในมานอนบริเวณบริเวณบ้านได้นะฮะมาเข้ามานอนบริเวณบ้านได้แต่ถึงจะบอกว่าเข้ามานอนในบริเวณบ้านได้นี่แต่ว่าบางทีก็โดนตีด้วยนะเออบางทีก็โดนตีนะครับถ้าเกิดว่าไปทำการขวางทางหรือไม่แบบว่าเขาเออเจ้าของเก่าเขาอารมณ์ไม่ดีเนี่ยมันก็โดนตีเหมือนกันนะแบ็คเนี่ยเป็นหมาที่สงสารมากนะคือแบบถ้าเกิดเรื่องอะไรหรืออารมณ์ไม่ดีหรือแบบกีกะนี่ก็คือจะเป็นหมาตัวแรกเลยที่แบบจะจะรับอารมณ์ของคนเก่าๆก่อนเลยนะฮะก็ก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสงสารนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยจุดจุดที่เจ๋งที่สุดก็คือไอ้เจมเนี่ยมันทำการซื้อบ้านหลังนี้เพื่อเทคโอเวอร์เจ้าของเก่าออกเพราะว่าเรามีปัญหากันนะครับก็ใครที่อยากจะรู้ว่ามีปัญหาอะไรก็สามารถไปดูได้ใน Facebook ผมนะผมไม่ขอไม่ขอบอกแล้วกันว่าปัญหาอะไรแต่ว่าผมนี่ทำการโพสต์วอลไว้เต็มหน้าเฟซเลยนะฮะว่ามันมันเกิดเหตุการณ์อะไรกันบ้างนี่ที่ทำให้แบบว่าต้องเอาเจ้าของเก่าออกนะฮะเพื่อเอาบ้านหลังนี้มาเป็นของเรานะครับนะก็นั่นแหละครับพอหลังจากที่ทำการซื้อบ้านนะฮะเกมไอไอไอหมาตัวนี้มันก็เหมือนกับปลด ปลดล็อกอิสระปลดล็อกชีวิตตัวเองใช่ไหมแบ็คอืม อืมนี่ฮะไอ้แบ็คก็เหมือนกับทำการปลดล็อกชีวิตตัวเองนะครับแล้วก็เป็นอิสระแล้วก็อารมณ์ดีมากขึ้นนะผมว่าถ้าเกิดว่าไม่ซื้อบ้านหลังนี้ไอ้แบ็คอาจจะอาจจะอาจจะอายุไขน้อยกว่านี้นะครับเพราะว่าการกินการนอนนี่ก็น่าจะลำบากมากกว่านี้เยอะเลยนะครับแต่แต่ว่าตอนนี้นี่พอทำการซื้อบ้านแล้วก็นะเนี่ยฮะเข้ามานอนสบายใจเลยบางทีก็เดินเข้ามาในบ้านมาเดินนี่อยากจะบอกว่าไอ้แบ็คนี่มันมีผ้าของมันด้วยนะนี่มีที่นอนส่วนตัวในบ้านด้วย นี่คุณเห็นไหมนี่อันนี้เลย นี่อันนี้นี่คือที่นอนมันนะบอกไว้ก่อนนี่บางทีมันนอนข้างพ่อนะมันเคยแบบว่าพ่อลุกไปไปเอ่อไปเข้าห้องน้ำนะฮะไปเข้าห้องน้ำแล้วตอนนั้นฝนตกนะครับพอพ่อเดินกลับมาไอ้แบ็คก็อยู่บนที่นอนพ่อแล้วนะครับเพราะว่าพ่อพ่อแกจะนอนบริเวณตรงนี้นะแกแกชอบนอนล่างบ้านนะเพื่อว่าแบบใครเข้ามาในบ้านอะไรนี่จะเจอจะเจอพ่อก่อนเลยก็รวมๆแล้วก็คือน่าสงสารนะฮะชีวิตไอ้หมาแบ็คนะครับแต่จริงๆมันเห็นว่ามันเป็นหมาคือมันไม่ใช่หมาพวกผมนะมันไม่ใช่หมาผมกับหมาไอ้เกมเลยนะครับแต่ว่าเป็นหมาของพวกเจ้าของเก่าที่เขาเลี้ยงมานะครับก็คือจริงๆมันมีมันมีหลายเรื่องเลยมันมีหลายหลายเรื่องที่ผมไม่ได้พูดนะฮะมันเป็นเรื่องที่แบบบางทีนี่รุนแรงมากเลยที่ที่ไอ้แบ็คมันเคยโดนมาแต่ว่านะครับก็ให้ขอให้รู้นะครับว่ามันไม่ใช่หมาเราแล้วก็มันเป็นหมาที่ผ่านอะไรมาเยอะพอสมควรเลยซึ่งไอ้แบ็คเนี่ยมันจะมีนิสัยเฉพาะตัวของมันมันจะเป็นนิสัยเฉพาะตัวของมันก็คือ มันจะรู้นะว่าว่าใครที่มาบ้านอะต่อให้เป็นหน้าใหม่ไม่เคยมาบ้านหลังเนี้ยแต่แต่มันก็รู้มันก็รู้ได้ว่าคนคนนั้นมาแล้วเป็นมิตรหรือเปล่าไม่ได้เป็นขโมยหรือไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยคือคือไอ้แบ็คแม่งจะรู้นะฮะคือสัญชาตญาณนิสัยของไอ้แบ็คก็คือเป็นทั้งหมาใจดีและหมาไม่ใจดีในเวลาเดียวกันก็คืออยู่ๆก็คือคุณแบบเป็นคนต่างหน้าขับรถเข้ามานะฮะแล้วก็ลงมาแล้วเดินมาในบ้านเลยคือไอ้แบ็คกัดนะเว้ยเออแม่งกัดเลยแหละโอเคครับผมขอขยับเข้ามาข้างในหน่อยนะครับเพราะว่าข้างนอกแม่งร้อนนะฮะพูดไม่ไหวนะครับเหงื่อตกมาแล้วนะฮะแดดมันส่องนะครับมันตอนเที่ยงแล้วนะฮะก็เออ จริงๆเนี่ยผมมีมีเรื่องอยากจะพูดอีกหนึ่งเรื่องนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกรณีเลยก็คือเคยมีน้องแฟนคลับคนหนึ่งนะครับมีน้องแฟนคลับคนหนึ่งเลือกจะสองคนนี่แหละน่าจะไม่ได้อาจจะเป็นเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งคือด้วยความที่เขาเป็นเด็กเนี่ยเขาอาจจะเอออาจจะไม่ทันได้คิดก็ได้นะครับเขาก็เลยแบบว่าพาพาเพื่อนเนี่ยมาด้วยอีกคนหนึ่งคือตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่ๆเขามาที่บ้านหน้าบ้านผมน่าน่าน่าจะรู้มาจากที่ไหนสักแห่งหนึ่งเลยว่าบ้านอยู่ตรงไหนนะฮะก็เลยเดินเข้ามาในบ้านนะครับเดินเข้ามาในบ้านเลยนะครับแล้วก็พาเพื่อนอีกคนนึงเอาจักรยานเข้ามาจอดในบ้าน คือเอาจักรยานเข้ามาจอดในบ้านเลยเอามาจอดข้างๆเลยคือเหมือนเป็นบ้านตัวเองเลยนะครับแล้วก็ตอนนั้นนี่ดีนะครับที่ว่าพ่อเนี่ยพ่อตาขาโหดเนี่ยนะครับเขาออกไปเจอพอดีนะครับก็เลยแบบว่าทำการดุด่านะฮะแล้วก็ให้กลับไปเพราะว่ามันมันเป็นพฤติกรรมที่แบบว่าไม่ไม่ไม่สมควรนิดนึงนะครับการที่แบบว่าอยู่ๆก็เดินเข้ามาในบ้านของคนของคนอื่นอย่างเงี้ยนะครับเดินเข้ามาเลยโดยโดยแบบไม่ได้รับอนุญาตเลยคือมันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรสักเท่าไหร่นะฮะต่อให้แบบว่าเป็นคนรู้จักเป็นคนดังเป็นคนอะไรแต่ว่าบางทีนี่ก็คือบ้านนี่ก็คือเป็น เป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับที่ต้องที่ต้องทำการเคารพกันจุดนี้หน่อยนะครับนะถ้าเกิดว่ามาแล้วแบบรอหน้าบ้านอะไรอย่างนี้รอผมออกไปรอแบบรอไปเจออะไรอย่างนี้ก็คือโอเคไม่เป็นไรอย่างนั้นไม่เป็นไรเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเดินเข้ามาในบ้านเลยแบบไม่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 ทงไม่ถามใครเลยนะอยู่ๆก็เดินเข้ามานึกว่าแบบเราอนุญาตแล้วประมาณนั้นก็ก็ไม่สมควรนะครับและอีกอย่างหนึ่งไอ้แบ็คเนี่ยมันเป็นหมาที่แบบว่าถ้ามันรู้ว่าคนนั้นเนี่ยเข้ามาแล้วแบบเป็นคนแปลกหน้าเลยนะเออเป็นคนแปลกหน้าไม่ได้อนุญาตแบบผมไม่เดินออกไปรับหรือทุกคนไม่เดินออกไปรับในบางทีมันกัดนะครับเพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวเวลามันเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนั้นนี่มันมันจะหลายเรื่องนะครับมันจะหลายเรื่องเดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาลเดี๋ยวต้องอะไรอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ขออยู่อยู่หน้าบ้านละกันนะครับสำหรับน้องๆที่แบบว่าอยู่ใกล้ๆบ้านอะไรอย่างนี้แล้วอยากจะเจอผมอะไรอย่างนี้ก็ถ้าเกิดว่าตอนนั้นที่ผ่านทางมาแล้วก็อยากจะถ่ายรูปก็ขอให้รอหน้าบ้านละกันนะครับแต่เขาไม่ใช่แบบว่าเปิดให้มากันตลอดนะไม่ใช่นะครับก็ขอให้แบบว่าเอ่อเคารพพื้นที่ส่วนตัวกันนิดนึงนะครับจะเป็นอะไรที่แบบว่าขอบคุณมากๆนะฮะโอเคหลังจากที่เราทำการซีเรียสกันมาหลายนาทีแล้วนะฮะตอนนี้เราก็มาทำการดูบ้านกันดีกว่านะบ้านขยะที่หลายต่อหลายคนก็คงจะมาดูกันมาหลายต่อหลายคลิปหลาย episode แล้วว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็รู้สึกภูมิใจนะฮะที่มันกลายเป็นบ้านปกติให้ทุกคนได้ได้นั่งได้นอนกันนะครับแหมดูดีเหลือเกินนะฮะถึงมันจะไม่ดูดีในสายตาบางคนนะครับแต่ว่ามันดูดีในสายตาผมมากเลยเพราะว่าเออก็คงจะเคยรู้นะนะว่าคนที่เคยอยู่อยู่แบบขี้ๆมาก่อนเนี่ยพอได้อยู่แบบปกติแล้วมันรู้สึกยังไง โอเคแล้วก็เพิ่มเติมก็คือเอ่อไอเจมเนี่ยมันทำการลงคลิปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะลงคลิปบ่อตกบ่อปลาไปแล้วไม่ใช่บ่อตกปลานะฮะบ่อปลาด้านหลังนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ผมกับพ่อเนี่ยก็ไปไปได้ไปทำการลงลอบดักปลานะครับเพื่อที่เอาปลามาเลี้ยงนะครับแล้วก็ตอนนี้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวเดินไปให้ดูคือพ่อกับผมเนี่ยไปไปลงลอบดักปลาที่คลองเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะเป็นคลองคูบอนนะคลองน้ำดำๆนั่นแหละเพื่อเอาพวกปลามาเลี้ยงกันนะครับเพราะว่าจะ จริงๆตอนแรกจะไปจะทำเป็นบ่อปลาช่อนนะฮะเอาปลาช่อนมาลงแต่ทีนี้เนี่ยคือปลาช่อนเนี่ยมันต้องไปซื้อพันธุ์ปลานะครับต้องไปซื้อพันธุ์ปลาจากร้านเขาซึ่งเราก็ขี้เกียจแล้วก็ไม่มีเวลาและอีกอย่างหนึ่งราคามันก็แพงด้วยนะฮะเราก็เลยทำการใช้ลอบดักปลานะครับไปดักมันมานะฮะนี่ฮะเต็มเลยเห็นไหมเห็นปลาหรือเปล่านี่โอ้โห บางตัวอาจจะลอยหน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่งเอามาเมื่อวานนะบางตัวมันน็อกน้ำแล้วมันก็ลอยนะฮะเห็นไหมเห็นตัวนั้นไหมเออลอยเอ็งเมงแล้วนะฮะก็ก็ถือว่าเป็นความฝันลูกผู้ชายอย่างผมอีกอีกหนึ่งอันนะฮะที่ที่อยากมีมีบ่อบ่อบ่อเลี้ยงปลาไว้ด้านหลังนะครับแล้วก็ตรงๆก็ไม่ได้เลี้ยงธรรมดานะฮะเดี๋ยวก็บางทีเราก็อาจจะมาชิงหลิวมาแอบตกมันบ้างนะครับเป็นเป็นบ่อตกปลาส่วนตัวหลังบ้านอะไรประมาณนั้นก็ อืมพูดถึงแล้วนี่น่าเอาคันเบ็ดมาหย่อนเลยนะเนี่ยถือว่าเข้าท่าดีนะเข้าท่าดีตอนนี้ก็ไปแล้วก็ไปเอาผักเอ่อ <coughs> ผักตบชวามาลงด้วยนะครับเพื่อที่จะสร้างแบบสิ่งกำบังสิ่งสิ่งกันแดดแล้วก็แบบว่าจะพวกปลาเล็กนี้จะได้มาแอบกันด้วยนะครับเพราะว่าในนี้มันมีปลาใหญ่ด้วยนะเออในนี้มีปลานิลสองตัวด้วยนะปลานิลใหญ่ๆเลยนะครับมีปลานิลไซส์ประมาณเนี่ยไซส์ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะครับสองตัวเลยนะน่าจะแอบอยู่แถวๆฝั่งนู้นแหละนะฮะ อืมว่างๆนี่เดี๋ยวจะเดินมาตกนะจะเดินมาแอบชิงหลิวเลยเกี่ยวเมล็ดข้าวแล้วก็ตกนะโอ้โหตกแล้วก็ปล่อยนั่นแหละฮะถ้ามันตายเดี๋ยวก็เอามาเป็นอาหารงูครับโอเคครับก็ต้องจบกันไปแล้วนะฮะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็ช่วงกูไม่มีคลิปจะลงก็ไม่มีคลิปจะลงจริงๆนั่นแหละฮะพอดีว่าผมมานั่งหน้าบ้านแล้วก็เจอไอ้แบ็คมันกำลังเห่าอะไรอยู่แล้วก็แบบอืมถ้าเราเกิดว่าทำการเล่าชีวประวัติไอ้แบ็คจะต้องได้อีกหนึ่งคลิปอย่างแน่นอน <laughs> ก็เลยกำเนิดเป็นคลิปเจ้าหมาแบ็คเลยนะครับก็ถือว่าไอ้แบ็คนี่มันเป็นหมาที่แบบอดทนแล้วก็ทรหดมากเลยนะมันคือมันผ่านเรื่องอะไรหลายๆอย่างร้ายๆมาแล้วก็สามารถมีชีวิตรอดมาได้ถึงทุกวันนี้นะฮะก็เป็นหมาที่ดวงดีแล้วก็อดทนได้ดีมากเลยจริงๆนะฮะก็ขอชื่นชมแบ็คเลยนะครับนะแต่ว่าตอนนี้นี่ก็ถึงถึงมันจะไม่ใช่หมาของเราก็จริงนะครับไม่ไม่ใช่หมาของเราตั้งแต่กำเนิดเลยนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็รักและดูแลมันเหมือนหมาของเราจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นนี่ไว้วางใจได้เลยนะครับว่าหมาแบ็คนี่อยู่กับเรานี่มีความสุขกว่าเมื่อก่อนอย่างแน่นอนนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะฮะสำหรับใครที่มากดไลค์กดติดตามบ่าวบูมแล้วก็บิกิตไม่ใช่บิกิต <laughs> บิกิตอะไร บ่าวบูมแล้วก็บ่าวแบ็คก็ต้องขอบคุณขอบใจกับเป็นตะกิ้วนะจุดๆนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปอื่นๆก็สามารถดูได้ในรายการ OPZ TV หรือว่าช่องนะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า